นิดนึงฮะ ใส่ติ๊บแบบนั้นหนูต้องมาให้พี่ฮะวันนี้พี่ไม่ได้ใส่เสื้อในมาฮะ เต้นแป๊บเดียวได้ติ๊บฮะ ผมยืนมิกเหงื่อซอกฮะไม่เห็นสักแดงฮะ โอ้โหแหลมมาเลยอยู่ขอหน่อยนึงฮะ น้องชุดแดงนะฮะถ้าพี่ขี่สเล้งมาพี่พุ่งชนแล้วฮะ พี่หอบสามชาตินิดนึงโอ้โหจัดระเบียบไม่ถูกเลย